แล้วก็เพลงต่อไปที่จะเล่นนะครับ จริงๆ ตอนแรกอยากเล่นเพลงรักแรกพบเพราะว่าแบบว่าจะได้คนจำได้ว่าเอ้ยร้องกับฟาร์มหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเพลงนี้นี่แซงมาเกือบแบบว่าทุกเพลงช้าเลยฮะเพราะว่าใน YouTube เนี่ยนะฮะจะมีคนแบบว่าไปเขียนใต้คอมเมนต์ว่าร้องเพลงนี้ลง YouTube หน่อยร้องเพลงนี้ลง YouTube หน่อยนะฮะก็ยังไม่มีโอกาสอัดสักทีวันนี้ใครว่างๆมือถือว่างๆแล้วมีchannel ของตัวเองนี่อัดแล้วก็ฝากลงแทนด้วยนะครับ เพลงนี้น่าจะ Color ครับลองฟังกันดูฮะ ใครร้องได้ร้องตามเลยนะฮะไม่ต้องเขินนะฮะร้องเลยนะฮะ
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตากันมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไปมาไม่อยากจะขัด ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจนเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกล่าวปลอบใจว่าไม่เป็นไร ก็คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่น้อยไปฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว โอ้ โอ้ โอ้
เป็นการชมคอนเสิร์ตที่สงบมากๆเลยนะฮะขอบคุณมากนะฮะ เรียกว่าสงัดกันเลยทีเดียวนะฮะ สมมติถ้าจะถ่ายรูปเรียกด้วยนะครับเพราะว่ามันเคยมีหลายกรณีแล้วบอกว่าถ่ายไปแล้วได้หน้าแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะได้แบบว่ายก2นิ้วทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
ท่อนต่อไปช่วยผมร้องได้ไหมฮะที่เคี้ยวอยู่หยุดเคี้ยวเดี๋ยวนี้เลยฮะช่วยกันร้องฮะ
One two three ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเองข่มตาลงแล้วหันหลังกลับปลอบใจว่าไม่เป็นไร ก็คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเองก็ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับปลอบใจว่าไม่เป็นไร ก็คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่น้อยไป
ขอบคุณมากฮะถ้าได้เสียงปรบมือนี่มันจะเป็นอะไรที่ดีใจมากๆฮะเย้ เสียงตบมือคือความรักที่ใจ ขอบคุณมากฮะ